โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม King of Pirates กันทุกคนเลย <laughs> สวัสดีสองรอบทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเคผมก็ในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่น ปาลิลี่แดงนะครับผมนะ ซึ่งก็นั่นแหละ ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะผมนะ ยาวเป็น2อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย ก็ผมไม่ค่อยอยากจะทำคลิปตอนอีเวนต์เท่าไหร่นะผมนะ เพราะว่าตอนอีเวนต์มันจะพูดไงเดียคือคนเล่นเยอะนะครับผมแล้วมันจะหลุดบ่อยมากนะครับผมนะ ซึ่งผมก็มาเล่นตอน9ไม่ใช่ <laughs> ตอน3 ทุ่มนะครับผมนะ ก็นั่นแหละ ซึ่งของป๋าลิลี่นะก็ตามนี้นะครับผมนะ ไม่ได้ใส่ชุดเกราะทองด้วยนะครับผมซึ่งป๋าลิลี่แดงนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผมนะ เพราะว่า อะไรอะโจมตีธรรมดานะครับรู้สึกความสามารถนี้ของการ์ดแดงนี้จะโจมตีธรรมดาแล้วก็เพิ่มแรงต้านให้กับตัวเองใช่ไหมฮะเพิ่มแรงต้านให้กับตัวเอง 30% นะครับผมนะถ้าจะไม่ผิดนะ30% นั่นแหละนะ แล้วก็ skill นะครับ skill ที่จริงผมนึกว่าปาลิลี่จะ skill เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มโทสะให้กับ5ตัวนะครับผมนะแต่ผมเดาผิดด้วยเพิ่ม4ตัวเหมือนเดิมแต่แม่ง <laughs> เพิ่มเยอะกว่าเดิมครับผมโอ้โหแม่งพีซกว่าเดิมพีซกว่าที่ผมพูดเมื่อกี้อีกนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ผมยังอัพไม่เต็มเลยนะครับผมนะ อ๋อแล้วก็นะครับก่อนที่จะไปเริ่มใช้ปาเลลี่กันนะครับ มีคำถามที่แบบ เยอะมากนะครับผม คำถามนี้แบบถามกันมาเยอะมากๆนะครับผมนะทั้งในไลน์ทั้งในเฟซทั้งใน คอมเมนต์นะครับผมนะก็คือ combo ผู้เฒ่าซียังไง <laughs> คือบอกตรงๆนะครับว่าผู้เฒ่าซีนะครับ combo ง่ายมากนะครับผมนะ ผู้เฒ่าซีนะครับสามารถใช้ดราก้อนนะครับเป็นตัว combo ได้นะครับผมหรือใช้เอเนลเป็นตัว combo ก็ได้นะครับผมนะ ซึ่งเอเนลเนี่ยผมแนะนำให้เป็นเอเนลแดงนะครับผมนะ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเอเนลแดงนะฮะโจมตี4 4 4ใบนะครับผม skill 4ใบแล้วก็ อะไรไอผู้เฒ่าซีนะครับคือ skill 5ใบนะ เดี๋ยวมาทำให้ดูกันทีหลังแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วก็ combo กับนามิแดงก็ได้นะครับผมนะผู้เฒ่าซีโอ้โห อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ combo กับผู้เฒ่า A แดงก็ได้นะครับผมนะหรือ A ธรรมดาก็ได้นะครับผมแต่ว่าผู้เฒ่า A นั้นจะไม่มีรถจะไม่มีอะไรอะจะไม่มีอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ <laughs> จะไม่มีรถเกราะนะครับผมโอเคครับผมจะไม่มีรถเกราะนะโอเคครับผมก็ เล่นผู้เฒ่าไม่ใช่ผู้เฒ่า <laughs> ติดคำว่าผู้เฒ่าอีก <laughs> โอเคผมไม่รีวิวนานนะ มาเล่นปาลิลี่กันนะครับผมซึ่งปาลิลี่นะครับถ้าปล่อย auto นะครับจะเพิ่มโทสะแบบสุ่มนะครับผมสุ่มระหว่าง45กับ54นะครับผมนะส่วนถ้าเล่นเองนะครับถ้าเล่นเอง 2.5 นะครับจะได้ถึง75กันเลยทีเดียวนะผมโอ้โห อือหือ <laughs> สุดยอดครับผมเนี่ยครับ45นะเดี๋ยวจะมี54ให้ดูกันนะครับผมนะ รอ skill turn ต่อไปนะครับผมซึ่งบอกตรงๆว่า turn เดียว skill turn เดียว skill นะครับเห็นไหมครับ turn เดียวเนี่ยครับ54ครับผมนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หรือว่า เฮ้ยใช่ปะวะ ใช่ไหมใช่ไหมโอ้อ๋อสุ่มครับผมสุ่มโอเคครับผมสุ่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 มโอเคครับผม <laughs> สุ่มนะฮะสุ่มสุ่ม ซึ่งเพิ่มโทสะให้ทั้งหมด4ใบนะครับผมนะ4ใบแล้วก็เนี่ยครับจะมีคล้ายๆกับ จะคล้ายๆกับ สายนักสู้นะครับผมนะก็คือมีอะไรเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยหมุนรอบตัวนะครับเป็นรูปหมัดไหมเออเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละหมุนรอบตัวนะครับนั่นก็คือเป็นแรงต้านนะครับผมนะเออแรงต้าน 30% นะครับผม ซึ่งก็เป็นอะไรที่ถึกมากนะครับผมนะถึกโคตรๆนะครับผมนะ ซึ่งเอาไปดวลตัวตัวกับหมึกนี่ยังได้นะผมนะโอเคโอ้โหมัน <laughs> เกินไปครับเกินไปเกินไป เฮ้ยหรือว่าได้วะได้นะครับนะดวลตัวตัวกับหมึกได้นะผมนะแต่ว่าก็นั่นแหละแต่ตีหมึกไม่ตายเอานะผมว่านะ กระทืบหมึกไม่ตายแต่หมึกก็กระทืบเราไม่ตายเหมือนกันนะผม <laughs> เพราะเราแรงต้านกันแบบแรงต้าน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 กันเลยทีเดียวผมนะโอเค ซึ่งนี่ขนาดผมไม่ได้ใส่มันคงเท่าภูเขา อย่าเรียกมันคงเท่าภูเขาเลยครับผม <laughs> มันแปลกๆไงก็ไม่รู้เรียกชุดเกราะทองดีกว่าเออขนาดผมไม่ได้ใส่ชุดเกราะทองนะครับยังขนาดนี้นะผมเดี๋ยวผมไปลองใส่กัน อันนี้คือใส่ชุดบอลอยู่นะครับผมนะใส่ชุดบอลอยู่เดี๋ยวเราไม่ใส่ชุดเกราะทองกัน ลองดูนะครับผม ชุดเกราะทองเราอยู่ไหนเอ่ย อ้าว <laughs> อ้าวอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปครับผมลองดูนะครับผมนะว่ามันจะขนาดไหนนะครับผมซึ่งถ้าใส่ของทองครบนี่มันจะขนาดไหนวะเอาไปไฟกับหมึกได้ปะเออนะน่าคิดเนอะซึ่งเป็นอะไรที่ สุดๆครับผมสุดๆเลยสุดๆเลย ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเดี๋ยว เฮ้ยจะทำ C ดีไหมอะ C ผมบวก 4เองนะเออทำ C ก็ได้นะครับผม อ้าวตี 3,000 2,000อ้าว <laughs> ปกติมันตีเท่าไหร่ไอ้พวกเนี้ย ฮะหมื่นกว่าหรือหมื่นสองหมื่นเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ได้ตีในนี้นาน <laughs> ขี้เกียจครับผมนะสายขี้เกียจก็มา อ๋อที่ไม่ใช่มั้งจะอ๋อทำไมเนี่ย เออนั่นแหละ ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่แนะนำนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมนะเพราะว่าเรียกได้ว่าถ้ามาเคียงคู่ข้างกับชอปเปอร์นี่แบบ โอ้ พ่องตายเลยทีเดียวผม <laughs> หยาบหยาบหยาบโอ้ เรียกได้ว่าแบบสุดยอดนะผมนะซึ่งตีธรรมดานี่ก็ ถือว่า ก็ไม่ถือว่าไม่แรงนะถือว่าแรงอยู่นะผมนะตีทีละแสนแสนแสนสี่นะผมนะ140,000เปล่าวะ180,000อันนี้คือมี buff ให้ตัวเอง 20% อยู่ไงก็เลยเพิ่ม480,000ใช่ปะ นั่นแหละ ซึ่งก็เป็นปาเลลี่ตอนหนุ่มนะครับผมนะตอนหนุ่มตอนสมัยที่อยู่กับโรเจอร์นะครับผมนะร่างนี้นะ เท่มากนะผมนะ ตอนหนุ่มต้องฟิตกว่าตอนแก่ใช่ไหมฮะฟิตชิบหายเลย <laughs> ฟิตจริงๆครับผมฟิตเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สังเกตอะไรไหมวะ สังเกตอะไรไหม เฮ้ยเดี๋ยว หรือเราดูผิดเดี๋ยว นะ เดี๋ยวจบตานี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ดูผิดเปล่า ไม่ผิดนะฮะไม่ผิดนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ไงใช่เลยเรามาดูไม่ผิดครับผมเดี๋ยว มีใครสังเกตมันผมมั่ง มองไม่เห็นเว้ย <laughs> มองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวนะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เดี๋ยวนะ ฮะขอแป๊บหนึ่งนะผมนะแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวนะผมนะ ใครใช้ปลาลิลี่ทองมั้งเนี่ย <laughs> คงไม่มีทองแล้วแหละป่านนี้โอ้โหแดงหมด <laughs> แดงกันทั้งเซิร์ฟเลยกำ อ้าว จริงดิเอาจริงดิ ไม่มีปลาลิลี่ทองเลยเหรอ โอเคไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมโอเคผมที่ผมหยุดมาเมื่อกี้นี้นะฮะผมสังเกตว่าปลาลิลี่แก มีรอยขีดที่ตาข้างเดียวนะครับผมนะ นั่นแหละมีรอยขีดที่ตาข้างเดียวนะฮะ ซึ่งถ้าป่าลิลี่ตอนแก่นี่แกมีสองข้างป่ะใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำนั่นแหละ ผมจำไม่ผิดนะผมว่ามันมีสองข้างนะฮะป่าลิลี่แกมีสองข้างนะครับตอนแก่นะมันเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนหนุ่มอันนี้คือตอนหนุ่มนะมีข้างเดียวมีรอยขีดข้างเดียวนะมีรอยมาเรียวมีทุย <laughs> มีรอยขีดที่ตาข้างขวาข้างเดียวนะครับผม เจ็ดดุน อย่างนี้ก็มาอย่างนี้ก็มี ไปไฟตัวหมึกไปดีกว่า <laughs> ซึ่งถ้าผมต้องออกจากเกมนี้ก็คงไม่แปลกนะครับผมนะผมขี้เกียจ <laughs> จะรอดไหมครับผมเนี่ยไปดูกันนะผม ป่าเลลี่กับหมึกดวลตัวผมนะ โอ้โหหมึกตีเข้าแค่ 15,000 <laughs> หมื่นเดียว <laughs> เนี่ยครับ skill แบบรัวๆผมนะ skill รัวๆโอ้โหหมึกตีไม่เข้าครับผมหมึกอ่อนมากครับผมถ้าเทียบกับป่าลีลี่นะ โอ้โหดูครับ skill เอา skill เอา มันมีแค่ว่าหมึกนี้ สักครู่นะครับผมนะ โอเคครับผม เมื่อกี้นี้ ป้าผมมานะครับผมเพราะว่าพ่อผมนอนนะครับผมนะโอเค ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้มัน3 ทุ่มกว่านะครับผม โอเคผมต้องพูดเบาๆนิดหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวลดเสียงเพลงก่อน โอเคครับผม ก็ลดเสียงเพลง <laughs> โอเคผมต้องพูดเบาๆนะครับผมนะพ่อนอนอยู่นะครับผมนะ สรุปคือหมึกมันจะเอาเราลงไหมวะเนี่ย <laughs> ไม่ลงนะผมไม่ลงครับผมจะทำยังไงก็ไม่ลงครับผมไม่ลงไม่ลงไม่ลง นี่ครับผมคือชายที่สามารถข้ามทวีปจากการว่ายน้ำได้ผมซึ่งไม่กลัวเจ้าทะเลเลยนะผมนะนี่คือปาลีนะครับผมนะ อดีตรองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะผมนะสุดยอดครับผมเป็นการที่สุดยอดมากนะผมนะ ตัวนี้แนะนำครับผมแนะนำให้ทำกันแบบรัวๆผมนะ โอ้โหนี่ตัวเดียวนะฮะปาลิลี่ใบเดียวสามารถลดเลือดของหมึกได้ถึงครึ่งนะครับผมสุดยอด สุดยอด เป็นการที่เจ๋งมากนะผมนะ มากกว่าครึ่งด้วยนะผมโอ้โหแล้วครบ30 turn นะผมหมึกเอาแล้วไม่ลงนะผมสุดยอด <laughs> ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยนะต้องมาพูดใกล้ๆต้องมาพูดใกล้ๆโทรศัพท์นะครับผมนะเสียงจะได้โอเคนะผมนะ เบาไม่เบาก็ไม่ทราบด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้แม่งก็ตีไม่ได้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะ มันบั๊กหรือมันอะไรสักอย่างนะผมรู้สึกมันจะตีไม่ได้ตั้งแต่อีเวนต์แล้วป่ะใช่ไหม ผมจำไม่ผิดนะมันตีไม่ได้ตั้งแต่อีเวนต์แล้ว ก็นะครับ เรามาพูดถึงของของป่าเลลี่ใส่กันดีกว่านะครับผมนะของของป่าเลลี่นะผมแนะนำให้เป็น ป่าเลลี่นะครับควรเน้นระหว่าง ชีวิตหรือ HP กับ speed นะครับผมนะปาเลลี่ควรเน้นไปที่ speed กับ HP นะครับ ก็อันนี้ที่จริงเวทนี้ไม่ต้องใส่นะใส่ไม่ต้องใส่เหมือนผมนะก็คือเอาผลเวทเนี่ยออกเลยแล้วก็ใส่ผลหลบแทนนะอันนี้จะดีมากนะผมนะเพราะว่าถ้าปาลิลี่กันมึนด้วยนี่ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ผมคือ เกลียนมาแต่ไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> มาใส่ผลนี่เฉยเลย <laughs> ช่างมันนะผมช่างมัน โอเคครับผมแล้วก็ควรเน้นไปที่แรงต้านนะครับผมแรงต้านแบบรัวๆนะครับผมแรงต้านเดี๋ยวนะ อันนี้คือผมเน้นแรงต้านให้กับ ชอปเปอร์นะผมนะเพราะว่าลิลี่แกมีแรงต้านของแกแรงอยู่แล้วนะผม แรงต้าน 30% นะ คุณเน้นที่แรงต้านกับการหลบนะครับผมนะ แรงต้านหลบแล้วก็เร็วนะครับผมซึ่ง part ที่ผมใส่ก็นี่นะฮะ ซึ่งที่จริงตัวนี้นะครับจะเป็น part ให้กับโรเจอร์ของผมนะครับผม ก็เอามายัดให้ปาลิลี่แทนนะครับผม เพิ่มเวทเพิ่มความเร็วก็ 29,000 นะผมก็ใช้ได้นะผมใช้ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่ ที่จริงป่านนี้ HP ต้อง 2 ล้านแล้วป่ะ 2M และแต่เรานี่ยังกากๆอยู่เลย <laughs> เราไม่ถึงนะครับผมเราแค่1.7M เองนะเดี๋ยวชอปเปอร์อยู่ไหนเนี่ย เจอแล้ว เอากลับครับผมกลับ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 นะนายกลับนะกลับนะ ซึ่งนะครับผมบอกตรงๆนะครับถ้าจัดทีมแบบนี้นะฮะ เอาสองใบนี้มาด้วยกันนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ โหดสุดๆนะครับผมนะ สมมติว่าปาลิลี่เพิ่มโทสะให้กับ ในทีม 54ครับผม54ก็คือ 54% นั่นเองแล้วสมมติว่าผมใช้การ์ดแดงใช่ปะการ์ดแดงมันจะเพิ่มโทสะกับตัวเอง20ใช่ไหมครับ20บวกกับ54นะครับเป็น74นะครับผมเป็น74แล้วก็บวกกับตีธรรมดานะครับตีธรรมดานี่ก็ประมาณ30หรือ25ประมาณนั้นนะครับผมนะ ซึ่งถ้าบวกกับตีธรรมดานะครับก็จะกลายเป็น100พอดีนะครับผมก็ ทุยนั่นแหละครับก็จะกลายเป็น100พอดีผมแล้วมันแบบ สุดยอด ถ้า100คือแบบ turn เดียว skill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  โอ้โหสุดยอดครับผมนะ ซึ่งถ้าโรเจอร์ของเราเร็วกว่านะครับไม่มีอะไรต้องเสียครับผมถ้าโรเจอร์ของเราเร็วกว่านะฮะ turn เดียว skill turn เดียว skill turn เดียว skill คือฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ตีนะครับผมนะ ถ้าของเราเร็วกว่านะหมายถึงถ้าของเราเร็วกว่าคือฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ตีเลยนะครับผม ถ้าโรเจอร์ของเราเร็วกว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ตีเลยแถมเรายังมีชอปเปอร์อยู่ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่า turn เดียวไม่ใช่ skill ชอปเปอร์เรายังสามารถเพิ่มมาอีก 10% ได้ครับผมโอ้โหแม่เย็ด <laughs> เถื่อนมากครับผมบอกตรงๆว่าเถื่อนมากครับผมนะ ซึ่งทีมที่ผมใช้ตอนนี้ก็นี่นะครับ ถ้าถามว่าทำไมใช้ทีมแบบนี้เหรอ <laughs> มันเป็นอะไรที่อาภัพมากครับผมคือลงการ์ดแดงเยอะๆไม่ได้นะผมนะ ดูค่าผู้นำสิครับ กูอยากจะร้องไห้ <laughs> อยากจะร้องไห้ค่าผู้นำไม่พอกรรมมันเป็นกรรมของผมนะกรรมตั้งแต่ชาติที่แล้วโอ้โหนานไป โอเคผมก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะผมนะซึ่งเราทำชอปเปอร์นามิปาลิลี่ไปแล้วนะครับผม อ๋อ เดี๋ยว <laughs> พูดถึงบูเท่าซีก่อนนะฮะ part ที่เหมาะกับบูเท่าซีนะครับก็ตามนี้นะเป็นคิสรุหรือว่ามีฮอกนะคือมีฮอกเมื่ออีเวนท์ที่แล้วนี่100เบรีนะผมซื้อแค่แบบรัวๆผมนะอันนี้คือผมลงทีมมาแก้ขัดไปก่อนนะผมเพราะว่าอีเวนท์ที่แล้วนี่ไม่ได้ซื้อนะ ไม่ได้ซื้อผู้เฒ่าซีไว้นะครับซื้อแต่ผู้เฒ่า A นะก็จนทำแดงได้นะผมนะ ซึ่งผู้เฒ่า A เราก็ไม่ได้รีวิวนะเดี๋ยวเรามารีวิวผู้เฒ่า A กันในคลิปต่อๆไปนะครับผมเอาผู้เฒ่า A หาย <laughs> อ๋อนี่นะครับผมผู้เฒ่า A อยู่นี่ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราค่อยมารีวิวผู้เฒ่า A กันนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละ ตอนนี้รอนะครับ รอเอเนลแดงนะครับผมนะ ซึ่งก็อีก 2 เม็ดได้ครับผม อีก 2 เม็ดได้เอเนลแดงแล้วนะครับผม ซึ่งก็ไม่น่าจะเกินอาทิตย์นี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เออนั่นแหละ ไม่น่าจะเกินอาทิตย์นี้ได้อีก 1 เม็ดครับตรงนี้นะเออผมตีเก็บได้นะตีจากออบลูด้วยนะครับผมนะ ตีจากออบลูนี่ฮะ เก็บอย่างเดียวผมเก็บอย่างเดียว ซึ่งวิธีลงออบลูก็ลงไปแล้วนะครับ หาดูได้ในช่องของผมนะครับผมนะ วิธีลงออบลูลงไปแล้ว แล้วก็ตีจากตรงนี้นะครับผมตีใน dungeon ด้วย แต่ใน dungeon นี่คงจะยากหน่อยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะ ซึ่งในกิจกรรมหน้าในอีเวนต์หน้านะครับ มีข่าวหลุดออกมาว่า 2,000 ดีรีได้อะไรนะ หินปลูก 5 เมตรครับผมไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงนะครับผมนะ ถ้ามาอย่างนั้นจริง ๆ นี่สุดยอดครับผมนะ สุดยอดมากนะครับผม ซึ่งก็ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มแล้วนะครับผมก็ต้องไปนอนแล้วเหมือนกันนะครับผมนะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าพ่อลุกขึ้นมานี่โดนเทศยาวนะผมนะ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนะก็สวัสดีทุกคนนะครับ นอนหลับฝันดีครับผมนะ นอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ